สวัสดีจ้า เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน อ่า พ้อกับยายนงคือเก่าเลยค่ะ ยายนงพามาเบิ่งมีดตัดอ้อยนี่ค่ะ มีดตัดอ้อยแล้วก็มีดขอหวด มีดตัดอ้อยกับมีดขอหวด สามเล่มนะคะเอามาเบิ่งอันแรกเนาะค่ะมีดตัดอ้อย อันนี้ค่ะ มีดตัดอ้อยนี่ อันนี้สามคูณสิบสองนิ้วเฉพาะใบด้วยค่ะ สิบสองนิ้วเฉพาะใบนี่ ราคาสี่ร้อยบาท อันนี้ค่ะ มีดตัดอ้อย สี่ร้อยบาทบางบางค่ะพี่น้อง บางคักบางเนี่ย เพิ่นบ่ได้เอาไปตัดอ้อยดอกค่ะเพิ่นเอาไปถางหญ้าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดมีดตัดอ้อยแต่บ่ได้ตัดอ้อย จะเอาไปถางหญ้าว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นบอกให้เฮ็ดบางบางบางที่สุดว่าซั่น ยายนงก็จัดให้ละค่ะนี่ เจ้าเดียวกันนี่ค่ะทั้งสามเหลี่ยมนี่เจ้าเดียวกัน ยายนงคมให้เบิ่งคมบางบาง สันกับบางเพิ่นเพิ่นชอบบางเนาะ มีดตัดอ้อยรุ่นบางบาง นี่ค่ะ มาเบิ่งอันที่สอง อันที่สองกับมีดตัดอ้อยคือกันค่ะ สามคูณสิบสองนิ้วราคาสี่ร้อยบาทนะคะอันนี้ก็ สามคูณสิบสองนิ้วนี่ เฉพาะใบสิบสองนิ้ววัดจากปลายมีดถึง เอ่อถึงไอ้นี่มีดนะคะถึงโค่นบ้องนี่ สิบสองนิ้วราคาสี่ร้อยบาท มีดตัดอ้อย ขัดครึ่งใบ มาเบิ่ง อันสุดท้ายค่ะมีดขอหวด มีดขอหวดอันนี้ก็สิบสองนิ้วสามคูณสิบสองนิ้วราคาสี่ร้อยบาท ปกติที่ยายนงเว่ามิจะสิบหกนิ้ววัดจากปลายสุดด้ามเนาะ นี่เอาให้เบิ่งอันนี้ เพราะ ใบมีดนะสิบสองนิ้วสามคูณสิบสองนิ้วราคาสี่ร้อยบาทมีดขอหวดขัดขาวเต็มใบค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเอ่อ ยายนงที่ทดสอบให้เบิ่งค่ะ มีดตัดอ้อย แต่มาทดสอบ ฟันไม้แข็งเนาะค่ะ
ไม่ดู
ไม้ประดู่นี่ ไม้ประดู่ ยายฟันให้เบิ่งเนาะ
เอาขอหัว
เอาขอหัวที่นี่
ไม่ดูเด้อครับ
ไม่ดูค่ะ ไม้ประดู่ ว้า นี่ค่ะ มึง มันจะฟันแล้ว คม นี่ค่ะนี่เบิ่งชัดๆค่ะ ฟันแล้วคมว่ามีบิดมีเบี้ยวว่ามีบาน ปกติ คมมีดฟันแล้วปกตินี่ นี่
อันนี้ก็ฟันแล้ว
อันนี้ อันนี้ก็ฟันแล้วเอาข้างไว้เบิ้ง
ปกติ
อืม ค่ะ
มีตัดอ้อยแต่ฟันไม่ได้
มีดตัดอ้อยแต่ฟันไม่แข็ง ฟันไม่แข็งใดนะคะ
ถางหญ้าก็ได้
เออ นี่เพิ่นบอกเพิ่นบ่ได้ตัดอ้อย เพิ่นเอาอัน เพิ่นบ่ได้ตัดอ้อยเพิ่นเอาไปถางหญ้าแต่เพิ่นสั่งมีดตัดอ้อยเอาบางๆว่าซั่นเพิ่นบอก นี่ค่ะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดตัดอ้อยมีดขอหวด โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง นี่ค่ะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้ะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ หรือคุยกับยายนงทางไลน์ก็ได้ เอ่อสามารถที่เบิ้งได้ สองช่องทางเนี่ยทาง YouTube และทาง Facebook ค่ะเข้าไปชมมีดโต้ตาแว่นได้สองช่องทาง YouTube หนึ่ง YouTube สอง Facebook ค่ะ เบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนงน้ำเน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งสมิกรสวัสดีจ้า